สีม่วง
ชอบมากเลยเนี่ย
สีม่วงชอบมากเรือ
เห็นไหม
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตายขาด้วยเฮ้ยดาวเดินดีๆลูก
เห็นไหมใส่หัวด้วย น่ารักไหม
เออเออเออเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
อ๋อรู้เลยต้องไปกิน
รู้เขาเคยมามาประจำสู่ไอ้ดาวปลาประจำนั่นนี่ ดีกันยัง ดีกันได้ยังอ่ะดีกันหน่อย เออดีแล้วดีแล้วได้กินของไงเมื่อกี้
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่ อาบน้ำแป๊บ
เอามาอีกลูก เอาซบอกไว้ลูกซบอกไว้ เล่นโชว์ลูกฝรั่งหน่อย
กงจน
เออ
กงจนไก่ไอ้บอลแฟบแล้วแฟบอีก
เออ
หนูนะเนาะ
เออเออ มันมีการหมุนหัวด้วยดูดูดู
เออ
จะไปหมุนหัวเองเนี่ย
มีบอลตั้งหลายสีแต่ก็ชอบพี่ม่วงเขาเนาะโอ้
ครับครับชอบมากสีม่วง
ยชอบมากเลยเนี่ย
สีม่วงชอบมากเรือมันจะเอาทั้งสองลูกมันทำไม่ได้
เห็นไหม เห็นไหมตอน พี่ดาวเอามากกนอนกอดบอลกันแทบแตกเลยเห็นไหม
เออ ชอบมาก เพื่อนๆเขาไปเล่นแตกหมูไอ้ดาวถ้าเล่นอย่างนี้ไม่มีแตกง่ายๆมันชอบ
เอาแค่กกเฉยๆไง
ครับ ถ้ามาอยู่อย่างนี้เนี่ยเอามาพิงอย่างนี้มันมันทำไม่เป็นมันเอางาจิ้ม
หนูอย่าเข้าใกล้นะคะลูกหนูห่าง
เออ
พ่อกลับรถรอแล้ว
อ่ากับรถเหรอ เข้าไปเล่นไปด้วยไม่ได้นะลูก เออ
อย่านะลูกอย่านะลูก
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปลูก เดี๋ยวดาวมาเล่นให้ดู
<laughs> ดาว
เออ
ดาวจองแล้วบอล
เออ
แต่ดีแล้วไงเห็นน้องหน้าตาสดชื่นหน่อย
ครับ ไอ้ดาวนี่ลูกหนึ่งลูก เฮ้ เตะทิ้งทำไม ใครจะไปเก็บให้ เออหยิบเอาเอง เออ ไปแล้วเตะมาลูกเตะมา เอา แล้วแฟนพี่เขาที่รีบไปน่ะเขากลับเลยเหรอยังไง
ขับรถเฉยๆแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนเย็นต้องลงไปซ้อมที่สายไงคะ
อ๋ออันนี้ต้องไปที่สุรินทร์อีก
ต้องเข้าไปที่สุรินทร์ เพราะว่าตอนเย็นห้าโมงห้าเขาให้ลงสระซ้อม
อ๋อ เอา ดาวจะไปติดทิ้งนะลูก ชอบมาก เอากบไว้วะ
กกไหมเอากกไอ้ลูกกกไหม
กบไว้กบไว้เออนั่นโอ้ย
โอ้ย โอ้ย
หลอดงามขาละบาดนี่
โอ้โห เอาอีกไหม แต่ดูซูบลงนะคะพ่อเนี่ย
มันยืดตัวยืดตัวดาวยืดตัวอย่าไปแจกจุกเด้อ ดาวดาว
ลุยลุยลุย
มันมีจุกนะตรงนั้นนะ
ลุย
มันรู้ว่าจุก
ลุย
มันหยิบยาก
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่แม่ FC เขาไม่ได้มาส่งมาให้อีกแล้วเว้ย เห็นไหมมันจับจุกนะมันมีจุกด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่เขาเขาฉลาดอ่ะ
เออมันรู้ว่าเป็นจุกมันมีจุกตรงนั้นไง
เขาฉลาดอ่ะ
มันหยิบไม่ได้มันต้องปล่อยลมนิดนิดหนึ่งมันจะได้หยิบได้ไงดูอะ
อ่ะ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  อ๋อยังซนเหมือนเดิมนะลูกเนาะ
โอ้ยดื้อตั้งแต่เล็กนึง บอกหวัดดีตีลังกาเวลาโกรธเดี๋ยวเขาทำเองกันหมดเองหมด
อืม น่ะเห็นไหมเขาก็ทำของเขาเองอ่ะ
ดูดู
ดูดิเขาก็ทำของเขาเองเห็นไหมล่ะบางตัวก็โยนเฉยๆใช่ไหมไอ้นี่เอาตีเอาฟาดด้วย
ได้ นั่นมีลูกเล่นของเขาเอง
อืม
เราไม่ได้ทำอะไรเขาทำเอง เป็นช้างที่ค้ำคูณมาก
ใช่อย่าง
ครับ
ที่ว่าที่ดูมานะมีบัวบานกับเนี่ย
ครับ
แล้วก็เนี่ยปีใหม่สามตัวที่แม่ว่าเขาฉลาด
ใช่ ครับ
เขาเขาแสดงออกมาเองโดยที่แบบ
ครับ
ไม่ไม่บอกให้เขาเป็นอย่างนั้นไปเออ
เราไม่ได้เติมแต่งใช่ ไอ้ดาวมันก็เป็นช้างแสดงนะแต่ว่าเขาเขาทำเองของเขาเลยนะ
อ่า
เหมือนกับดีใจทำแบบไหนโกรธแบบไหนเขาทำเองของเขา
ไม่อาจจะพ่อเลี้ยงเหมือนลูกด้วยเขาเลี้ยงเขาใกล้ชิดกับพ่อด้วยแม่ว่า
ครับ ก็แต่เข้าโรงเรียนผมมันยังไม่เข้าเลย
โอ้โหพ่อเล่นสอนซะทุกอย่าง
<laughs> ผมสอนตั้งแต่เล็ก
สอนพ่อสอนทุกอย่าง
เออ
แล้วต้องเปิดลานแสดงอยู่นี่
ได้ทำได้หมดเลยแต่ว่ามันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขัดแย้ง
เรามีคอนแทคกับเขาอยู่เนาะ
ครับผมเราก็เป็น เราเป็นช้างที่เป็นลูกน้องของศูนย์คด
ความจริง
เป็นลูก
แม่แดงก็ตัวใหญ่แต่ผิวนี่
อะไรนะ
ผิวผิวสีผิวนี่
ทำไม
ออกเผือกๆเนาะหรือยังไง
แม่แป้งอ่ะ
จากแม่แป้ง
คือเราฉีดล้างเฉยๆไม่ได้ขัดผิวเขาสักทีไงอย่างหนูดาวเราก็ต้องดูแลพิเศษเพราะว่า
อ๋อ ใช่ค่ะ
ช้างมันเด็ก ไม่เหมือนช้างโตช้างโตเราก็เขาว่าพอโตแล้วเขาก็เอาน้ำเอาอะไรถูตัวนิดหน่อยๆไง แต่ว่าช้างเล็กๆขนาดอายุแค่นี้เนี่ย
ลูกสาวชอบ
ติด ติด
ลูกสาวชอบแต่
โอ้ลูกสาวชอบ
เขาเฉยๆเพราะนี่เขาดูของเขาทุกวันนี่เขาก็ต้อยอยากเล่นไง นี่เขาชอบ
ดาวถูกน้องเนอะ ถูกพี่ถูกพี่เห็นไหมคนนั้นกี่ปีนะ
หกค่ะ
หกปีไอ้ดาวเป็นน้อง
นี่ก็ต้อยอยากเล่นไงต้อยอยาก
เออ
ไม่เอาไม่ลูกไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
เอาลูกอยากให้ให้ดาวเล่นเหรอ ฮะ เล่นไหมเดี๋ยวให้ดาวเล่นให้ดู
เอาปลามุก
เอฟเขาจะมาส่งของให้ครับเคอรี่เคอรี่เขาจะมาส่งของให้ บอกบอกให้แกขยับนิดหนึ่งครับ ก็มีแฟนคลับนะครับจากโคราชนะครับ พาลูกๆหลานๆมาเยี่ยมนะครับ อ่าได้ได้ได้เดี๋ยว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 ลุงให้เล่นให้ดู ดาวเล่นให้ดูหน่อยเร็วเล่น เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหมุนเฮ้ยเฮ้ยเอาสายขาด้วยเฮ้ยดาวเดินดีๆลูกเอาเอาถอยเอาเต้นด้วยเฮ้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 ยเอาเล่นดีหมุนหมุนเอาเอาเอาหมุนดี
ใส่หัวด้วย น่ารักไหม เห็นไหม
ยืนเอาเฮ้ยมานี่มานี่คนนี้เขามาส่งของแล้วมานี่หมุน เฮ้ยเฮ้ยเอาไม้ของหน่อย
เอาไม้ของไว้แม่แม่ส่งมาให้เอาไม้ของ
เฮ้ยเอาหมุนเอาเต้นหน่อยลูกเฮ้ย เฮ้ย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  ให้ห่วงเล่นมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาใส่หัวด้วย ใส่หัวด้วย ไปแล้ว
เอา
ไปปาดินใส่อีก
จำกินด้วย อย่าเผลอนะ
เฮ้ยเบอร์เลย ชอบชอบปาดินใส่รถเทอรี่
อ่านี่ค่ะ
ครับผมได้
โอ้โหนะลูกโตไวๆนะหายไวนะแบบมีโอกาสมานอนค้างนี่มาใหม่
อ่าได้ได้มันมีมันมันมีรีสอร์ทนะแถวนี้
นี่มาน้องมาแข่ง ค่ะเดี๋ยวค่อยมาใหม่วันหลัง
ครับได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราต้องไปลงสระอีกไง
อ๋อ ดาวด้วย อยากจับ
เดี๋ยวคิดนี่
มีการสะกิดอีกดาว เอ้ย
สมพอพี่เสือไม่เข้าใกล้
เออ มันร้ายมันไม่ใช่ธรรมดาเลย
นี่สมพอพี่เสือไม่เข้าใกล้หนู
มันสะกิดนิดเดียวเองดูอ่ะทำใจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวจะโยนดินลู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 ดีนะดูบ่อย
ดาว เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วดาว
เอาคึกคึก ย้อน he want to he want to follow the sand เอาแล้วเอาแล้ว
เออ เริ่มงอแงแล้ว
พันแล้วพันแล้ว
เพื่อนเตะขาหลังอีก เฮ้ยคนเคอรี่มาส่งของแล้วเว้ย เออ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 เอาแล้วเอาแล้ว เอาไหมเอาไหม เอาไหม
อ๋อรู้เลยต้องไป
รู้เขาเคยมามาประจำสู่ไอ้ดาปลาประจำนั่นนี่
กิน
ดีกันยัง
ดีกันได้ยังอ่ะดีกันหน่อย เออดีแล้วดีแล้วได้กินของไงเมื่อกี้ นะดาว
Because I know he want to do like this and follow
ไหนว่าดีกัน ไม่ดาว เดี๋ยวพี่เขามามาส่งอีกนะเว้ย โอ้ของตั้งหลายเลยบุญเห็นบ่บุญ
แฟนคลับแฟนคลับเซ็น
เออเอาไหมเอาไหม เออ เอามากก็ไม่ได้แกะไม่ได้กินเนาะดาวเครียดตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปทำอย่างนั้นลูกอย่าไปทำอย่างนั้น ไม่ดีนะลูก อ่าไปแล้วเห็นบ่นั่น เพิ่นไปแล้ว
Before I want to pass so cute ยัง เล่นหน่อยคึกนะเนี่ย
เออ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  เออ